สวัสดีค่ะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะคุณแน
สวัสดีค่
น
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นไงคะทำอะไรคะ
ะ โอ้ ดูหน้าคนตัดสิคะ
เดี๋ยวเช็คเคาน์เตอร์เลยค่ะ
ทำอะไรกันคะ
จะบอกว่าวันนี้นะคะขอแทรกคิวช่างผมคนดัง
ค่ะ
ค่ะ
ระดับประเทศ กว่าจะโทรมาจองคิวได้นี่ต้องแบบเบียดเสียดนี่ถ้าไม่ใ
สวยค่ะ
ช่อาศัยสนิทกับน้องหญิงนี่นะอดนะอดได้คิว
เออ
อืม
พิเศษนะคะ
<laughs>
แล้ววันนี้มาบอกพี่แจ็คว่าโจทย์ยากนิดนึงค่ะ
คือสั้น
อืม
สั้น
สั้นแต่หวานนะคะ
ค่ะ
สั้นแต่หวานพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไง พี่ก็ตัดหลับตาตัดอย่างนี้แหละค่ะ
หลับตาตัดค่ะ คือถ้ามาร้านนี้ผู้หญิงตัดอาจจะได้รับบริการดีประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเป็นผู้ชายนี่แทบถวายตัวตัดเลยนะคะต้องเข้าใจกันนิดนึง
ใช่ อืม
แต่นี่ก็ได้โดนใจนะคะ
โดนใจแล้ว
ถูกใจนะคะ
อันนี้แค่หลับตาตัดนะคะผู้หญิงนะคะ
ค่ะ หลับตาตัด เคลียร์ๆไปค่ะเคลียร์ๆไปนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ถ้า
เออ
จะตัดให้โดนใจจริงๆ ต้องพี่แจ็คเท่านั้นนะคะถึงจะถูกใจเจ๊แนน
ขอบคุณนะคะคุณแนน เดี๋ยวตัดให้ฟรีนะคะ
ค่ะ เอ อแต่ไม่มีผู้ชายมาเสริมนะคะ
เนี่ยดูสิคะตัดไม่มองเลยนะคะ
มองนิดนึงมองนิดนึงเดี๋ยวรอดูนะคะ
อ้าวเหรอคะลืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่สวย texture ค่ะ ผมเขาหนานะคะ
ค่ะ
ผมเขาหนาแล้วทำให้ปลายคิ้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำมาหากินขอบคุณนะคะ คุณแนนค่ะ
ค่ะ พี่แจ็คค่ะ
ทำไมมันไม่หยุดอ่ะ
ค่ะ
อ้าวยังไม่หยุดตายแล้วยังไม่หยุด
อัดไปตั้งเยอะทำไมหนูไม่หยุด
หนูกดแล้วอ่ะ